สวัสดีค่ะ วันนี้โบก็ไปซื้อเครื่องสำอางที่ร้านนี้มานะคะ ก็ซื้อมาสามชิ้น ก็มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าซื้ออะไรมาบ้าง ชิ้นแรกก็ ของเอลเป็น contour แล้วก็ blush ในตัวค่ะ อันก่อนโบซื้อมามันเป็นวิงวิงมันทำให้ทำเออเขาเรียกว่า shading หรือ contour หน้าเนี่ยหรอไม่ได้ก็คือมันมันก็ได้แต่ว่ามันเป็นวิงมันก็ควรจะใช้เป็นเนื้อ matte ในการที่จะ contour หน้าให้หน้าเรียวอะไรประมาณนี้ค่ะ อีกด้านเป็น blush on แต่ว่าน่าจะมีหลายๆสีให้เลือก อันนี้มีสีเดียวเอง ก็เลยได้ซื้อมา แต่ราคามันก็เท่ากันค่ะ ราคาสามร้อยสามบาท ที่มันเป็นประเภทแบบนี้ เป็น blush on อะไรเงี้ยก็ก็ราคาเท่านี้หมดเลยของเอล ชิ้นถัดมาเป็นของ อันนี้โบที่แรกอยากได้เป็น blush on สี สีออกแตงโมแตงโม แต่ทีเนี้ยพอไปดูแล้วมีแค่สามสีมันไม่ใช่สีที่อยากได้ก็เลย สีเนี้ยมันอยากได้พอดีแต่เป็นอายแชโดว์แต่ว่าจะเอามาทำเป็น blush on ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะ ก็เลยซื้อสีนี้มาเพราะว่าชอบสีนี้มากกว่า สีอื่นๆของ blush on ก็มีแล้วแต่สีที่ออกเป็นสีแดงแบบเนี้ยยังไม่ค่อยมีอ่ะ อันนี้ก็ราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาท จริงๆอันนี้เป็นตา ชิ้นถัดมาก็ของ Essence ค่ะ อันนี้เป็น Compact Powder เขาบอกว่าเอาไว้ contour หน้า หรือไม่ก็ใช้เป็นแป้งก็ได้ แปลกดีก็เลยซื้อมา เขาแต่ว่าอันนี้ติดบอกว่าเป็น blush แต่ว่าอันนี้บอกว่า Compact Powder ก็เลยไม่รู้เดี๋ยวจะลองมา เออทาหน้าดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะ มันมีประกายวิงวิงด้วยแล้วมัน แล้วมันก็แปลกดีอ่ะ ราคาร้อยร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะ เป็นแป้ง ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ที่โบซื้อเครื่องสำอางมา ก็สวัสดีค่ะ แล้วชบพบกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ